สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกันค่ะกับช่องนิชาเหรียญโปรยทานค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเหรียญโปรยทานเป็นดอกไม้นะคะ คือใช้หลอดนั่นเองค่ะ หลอดพลาสติกนะคะ ดอกไม้ชนิดนี้ก็เข้าขั้นเรียกว่าง่ายอยู่พอสมควรเลย แล้วก็ไม่ต้องใช้หลอดเยอะด้วยนะคะ เรามาเริ่มต้นกันค่ะ โดยเราเตรียมหลอดมานะคะ หลอดนี้น่าจะประมาณสี่มิลนะ เราจะทำเกสรตรงนี้ค่ะ รีดหลอดก่อนนะคะ ให้แบนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ตัวช่วยค่ะ เราจะใช้เส้นลวดเส้นเล็กๆค่ะ สอดเข้าไปในหลอด ดันให้เส้นลวดอยู่ด้านบนสุดค่ะ แล้วเราก็ใช้กรรไกรมาตัดเลยนะคะ ตัดซอยเลยค่ะ ซอยๆไปเลยนะคะ ชิ้นเล็กๆค่ะ อันนี้เราไม่ต้องวัดไม่ต้องกะ เราไม่ต้องวัดแต่เรากะเอานะคะ ว่าเราจะตัดเล็กประมาณเท่าไหร่กันนะคะ ตัดไปเรื่อยๆค่ะ จนสุดหลอดเลยค่ะ ที่เราใส่ลวดไปเพื่อกันไม่ให้เราตัดหลอดขาดนั่นเองค่ะ แล้วทำให้เราได้ตัดเร็วขึ้นด้วยไม่ต้องระวังหลอดขาด ซอยไปเรื่อยๆนะคะ ตัดซอยๆไปค่ะ เมื่อเราตัดเสร็จแล้วเราก็ดึงลวดออกเลยนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ตรงปลายนี้เราตัดอีกนิดหนึ่งก็ได้นะคะ เผื่อเมื่อกี้เราอาจจะตัดกันไม่ค่อยถนัดนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเกสรเดี๋ยวเราวางไว้ก่อนค่ะ เรามาทำกลีบดอกกันเลยนะคะ ตัดหลอดมาค่ะ ประมาณห้าเซนนะคะ สี่ชิ้นด้วยกันค่ะ เราจะทำกลีบดอกข้างในก่อนนะคะ เหมือนเดิมก่อนที่จะทำเราต้องรีดหลอดให้แบนก่อนค่ะ ตัดนะคะ ตัดคล้ายๆใบไม้ค่ะ ตรงนี้เราจะตัดให้เหลือก้าน แล้วก็โค้งไปแบบนี้ค่ะ โค้งลงแบบนี้เลย เราก็จะได้มาประมาณนี้นะคะ แล้วเราใช้กุญแจมาดัดค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เราจะทำเหมือนกันทั้งหมดเลย สี่กลีบ แต่ถ้าตรงปลายเนี่ยยังเรียกว่ายังไม่สวยโดนใจเราก็ตัดเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ทำทั้งสี่กลีบเลยค่ะ เหมือนกัน ตัดเสร็จแล้วเราก็มาใช้กุญแจกุญแจดัดเหมือนเดิมค่ะ เราจะใช้เป็นกุญแจอะไรก็ได้นะคะ หรือจะเป็นใช้เป็นใบเลื่อยเล็กๆก็ได้ค่ะ อันนี้มีแบบไหนก็ใช้แบบนั้นกันไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับกลีบสีเหลืองสี่กลีบของเราค่ะ เรามาทำใบกันค่ะ ใบด้านนอกสีเขียว เราก็ตัดหลอดมาห้าเซนเหมือนกัน ใช้สี่ชิ้นเหมือนกันค่ะ ตัดผ่าครึ่งค่ะ ใช้กุญแจนะคะ มาดัดหลอดค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ พับครึ่งค่ะ ตัดเป็นรูปใบไม้ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ดัดอีกทีนึงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ทำเหมือนกันค่ะ ทั้งสี่อันเลย สี่ชิ้นเลย เมื่อเราตัดเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำเกสรกันต่อเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ปืนกาวนะคะ ใช้ปืนกาวแต้มค่ะ ตรงที่เราไม่ได้ตัดนะคะ แล้วก็ม้วนค่ะ เราจะม้วนไปเรื่อยๆนะคะ จนสุดปลายหลอดค่ะ แล้วก็ระวังร้อนด้วยนะคะ ค่อยๆม้วนไปเรื่อยๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำเกสรของเราค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็ยีนิดหนึ่งก็ได้นะคะ เพื่อให้เกสรของเราฟูขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะทำขั้นตอนต่อไปค่ะ นำกลีบสีเหลืองมาติดนะคะ คือใช้ปืนกาวค่ะ แต้มด้านข้าง แล้วก็นำกลีบสีเหลืองมาติดนะคะ เราจะได้ประมาณนี้ค่ะ กลีบที่สองเราก็ติดให้ตรงกันนะคะ กลีบที่สามเราก็ติดได้เลยนะคะ ติดต่อได้เลยค่ะ ระหว่างกลาง กลีบที่สี่ก็เป็นกลีบสุดท้ายแล้ว เมื่อเราติดกลีบที่สี่แล้วนะคะ เราก็รอให้กาวแห้งค่ะ เราก็ดูแต่งกลีบของเราไปด้วยนะคะ เพื่อความสวยงามนั่นเองค่ะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ เราจะตัดออกก็ได้นะ เศษตรงนี้นะคะ หรือจะติดกาวไปเลยก็ได้ค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปกลีบสีเขียว เดี๋ยวเราจะติดตรงนี้ค่ะ ติดระหว่างกลางนั่นเองค่ะ หรือติดสับหว่างค่ะ เราจะติดสับหว่างกันไปทั้งสี่กลีบเลยค่ะ ทั้งสี่ใบนะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เมื่อเราติดเสร็จแล้วก็อย่าลืมนะคะ ดูตกแต่งให้สวยงาม ดูแต่งให้เข้าที่เข้าทางค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวกาวแห้งเราก็จะแต่งไม่ได้แล้วนะคะ ถ้ารู้สึกว่ากลีบของเราจะงอนไปสักนิดหนึ่งเราก็ดัดขึ้นมาได้นะคะ ดัดได้ตามใจชอบเลย ต้องแต่ต้องรอให้กาวแห้งก่อนนะ จะได้ไม่หลุดนั่นเองค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้ดอกไม้มาแล้วค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะติดเหรียญกันค่ะ เหรียญของเราก็ทำมาแล้วนะคะ เราไปดูวิธีทำวิธีพับได้ในคลิปก่อนหน้านั้นค่ะ ก็พับขึ้นฐานสี่นะคะ เราก็เราก็จะได้เหรียญมาเป็นแบบนี้ค่ะ ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะ แต้มกาวค่ะ แล้วก็ติดเลยนะคะ ถ้ามีตรงนี้มีเศษเหลือออกมาแบบนี้นะคะ เราก็ตัดออกไปค่ะ ให้เท่ากัน รอกาวแห้งนะคะ เมื่อกาวแห้งเนี่ยเราก็เสร็จขั้นตอนนี้แล้วนะคะ เขาเรียกว่าเสร็จเรียบร้อยสำหรับ การทำเหรียญโปรยทานดอกไม้ จากหลอดของเรานั่นเองค่ะ ง่ายนะคะ แล้วก็ ใช้หลอดไม่เยอะด้วย ลองทำดูนะคะ น่าจะทำกันได้นะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับช่องนิชาเหรียญโปรยทาน อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เราจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆกันค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ